ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในรถ SUV หรูที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในอนาคตอย่าง Toyota Land Cruiser Century รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้นำ ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งของ Land Cruiser มาผสมผสานเข้ากับความหรูหราของชื่อ Century จนกลายเป็นรถที่รวมเอาความเป็นตำนานสาย ลุยเข้ากับความสะดวกสบายระดับพรีเมียม มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งดีไซน์ สมรรถนะห้องโดยสารและราคาของมัน เริ่มกันที่ภายนอก Land Cruiser Century สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกดุดันตั้งแต่แรกเห็นมา พร้อมเส้นสายทรงกล่องแบบ Land Cruiser ที่เราคุ้นเคยแต่เพิ่มรายละเอียดที่หรูหรา และสง่างามมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมการตกแต่งโครเมียม ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมไฟหน้าเลดดีไซน์ ล้ำสมัย พร้อมลายไฟแบบ signature ที่ทำให้โดดเด่น ยามค่ำคืนมุมมองด้านข้างมาพร้อมฐานล้อที่ยาว เส้นสายตัวถังคมชัด พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุด ยี่สิบสอง นิ้ว ส่วนด้านท้ายออกแบบด้วยไฟท้ายทรงเฉียบเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟยาว และกันชนหลังที่ดูทันสมัยลงตัวทอง ทั้งภาพลักษณ์หรูหราและความบึกบึนสำหรับทุกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะโตโยต้าเลือกใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด โดยติดตั้งเครื่องยนต์ วี หก ไฮบริด ที่ให้พละกำลังสูงควบคู่กับการลดการปล่อยมลพิษ และประหยัดน้ำมันมากขึ้น เมื่อเทียบกับเครื่อง วี แปด แบบเดิมตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแรง และเสถียรภาพ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะโหมดการขับขี่หลากหลาย และช่วงล่างแบบ ปรับอัตโนมัติทำให้รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความหรูแต่ยังพร้อมลุยได้จริง ทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรด การขับขี่นุ่มนวลพวงมาลัยแม่นยำ และห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วสูงเหมาะอย่าง ยิ่งสำหรับการเดินทางไกล เมื่อเข้ามาดูภายในนี่คือจุดที่ Land Cruiser Century สองพันยี่สิบหก โดดเด่นที่สุด โตโยต้าออกแบบห้องโดยสาร ให้หรูหราเสมือนรถลิมูซีน วัสดุตกแต่งด้วยหนังแท้ไม้จริง และไฟ ambient ที่สร้างบรรยากาศผ่อนคลายเบาะแถว สอง เป็นแบบ Executive Seat ที่สามารถปรับเอนมีที่วางขาแบบออโตมัน และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกเฉพาะตำแหน่งให้ความรู้สึกเหมือนนั่งใน First Class มากกว่ารถ SUV ระบบความบันเทิงจัดเต็ม ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ระบบเสียงระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงทุก detail ตั้งแต่การเดินตะเข็บเบาะไปจนถึงความเงียบสงบในห้อง องโดยสารแสดงถึงความตั้งใจของโตโยต้าที่จะรวมความสะดวกสบายเข้ากับความหรูหราอย่างแท้จริง สุดท้ายในเรื่องราคา Toyota Land Cruiser Century รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวที่ราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท จัดอยู่ในกลุ่ม SUV หรูระดับสูงสุดคู่แข่งตรงกับแบรนด์ใหญ่ อย่าง Rolls Royce Bentley และ Mercedes Maybach แต่ยังคงจุดขายเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือแบบฉบับโตโยต้า และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Toyota Land Cruiser Century สองพันยี่สิบหก คุณคิดอย่างไร กับการผสมผสานระหว่างความเป็นตำนานกับความหรูหราในครั้งนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยและอย่าลืมกดติดตาม Ms Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆนะครับ